ดีค่ะครูลี Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านให้ภาพบรรยายนะคะ
เลยมาหาลูกสาวอีกเทีย
พ่อต่อที่ชอบผิดสัญญา
ตัวเล็กด้วยตัวเล็ก
พ่อสีท้องมาเลยเนี่ยพี่ดาวผมลืมแล้ว
พ่อต่อที่มามาเปลี่ยน กลับไปเฮ็ดงาน เรียนหน่อยแล้วถามหา
เดี๋ยวพ่อเราชิมว่า ไปขายเด้อไปขายเด้อ เอ้าพ่อลุง
ใหญ่จากสีท้องมันจากอังกฤษ
ไม่ได้ซักนี่ผมเหงื่อแตกผมต้องมาหาลูกสาว ขอยืมโอ้ตรงสี
เส้น อันนี้ว่าอันไม่กิน
บอก
ขยับข้างหลังด้วยนะครับ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย บ้านนี่หรอก
พอได้หรือ
อันนี้ด่าพอผมจับพอผมจะใช้ด่าทิ้งแรงเนี่ย
อ๋อ มาได้ไหนวะ บอกเมียนบอกเมียนยังอยู่
แม่ หักเพลงแต่หักเพลงหักหลาย หักหลาย กี่ดื้อ
ไปสนามเร็ว ไม่ได้พ่อ
มาแล้วพ่อเลยดิฤดูกาลไม่
พ่อเต้นแน่พ่อเมลอนเมลอนเมลอน
แม่
เอาบอกให้พ่อเต้น เมลอน
บอกประกาศใช่นะเต้น
ข้างหน้าแม่ขยับ
ใคร
เสื้อลายนะแม่
ไปกับสาวอ่ะ เรือหาโลละ
เอาพี่เจ๊
ศรีนครินทร์ขยับให้แม่ออกเนี่ยข้างหน้า ข้างหลังก็ไปครับข้างหลังครับขยับให้แม่เข้าไปหน่อยครับขยับให้แม่เข้า
เอาไปถ่าย
รีบไป
เจ้าเพชร
นี่รอคิวเลยรอคิวมาสวัสดีครับ มา ค่อยไหลเข้าไป
ผมเบิ่ง ตามมาดิ
ผมเบิ่งจนใจหายจะขอเบิ่งมาท่าน เบิ่งมาท่านอยู่ดูมันเด้ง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 
ผมเรื่องไรนะครับเพราะว่าผมติดตามตลอดเนี่ยคนมาตามตลอด
เป็นคนดีแฮะ
ผมมัก หัก เขาเป็นคนที่ว่า
ซื้อกลุ่มปิดไปอยู่แต่ว่า
ขนาดเทียบผมไปถึงซื้อเขาเนาะซื้อผมสั้นผมสั้นผมสั้นสิ
ลงยังสิ
ผมประกาศจากมือน้อง เส้นเลยน้องเส้นรอบสองอันนี้รอบแรกลุกไปแล้วลุกไปแล้ว
ส่งมาส่งมาครับ
อีหลา
ลงแล้ว ขอเลขแน่เอาเลข
ขอเลขแน่
เลขออกยัง
พนนพนนขอเลขแน่
เลขออกยัง
บ่รู้ผมบ่รู้ขอเจ้าเมีย
มืออื่นเด้อคันมันมาพ่อกันที่ขอตะลุเด้อมืออื่น
3242
<laughs>
3242
ยักษ์เลยตำเดียว
ฮะยังได้กินเรียบเลยเนี่ย
203 360เอาลอง
พนนพนนพนนอันนี้เด้ออธิษฐานเด้อ ลอตเตอรี่เก็บได้
เก็บลอตเตอรี่ได้
ได้ครับ
เก็บได้อยู่นี่บ่
คาถาคาถา
มันสาวจ้ะมาหาลูกสาวก่อน
คาถาเด้เสียร
ผมใส่บัตร
คาถาเด้
ไปเที่ยวพัทยาไหมแม่อยากไปอยู่แต่ว่าแม่ต้อง
ครับ ได้บัตรยังก่อน
เตรียมตัวกลับแล้ว ไปปีหน้า
ว่าเป็นบัตรพนักงานบัตรหญิงนั่นไหม
ปีหน้าเจอกันใหม่แม่
ถ้าคนเกี่ยวเขาหรอบอก
เขาดำหน้าละบอกไปตามไปเกี่ยวเขา
กลับมาแม่จะจำหน้าบ่ได้เลยนะเป็นสาวแล้วนะปีนี้
รักกันเด้อ
ลาหาหลายอีหลีบ่
รักกันเด้อ
แม่ก็ว่าสิมากุมภาแม่บ่ไปจ้าสิว่าหยังให้ฟังว่าพ่อแม่ FC บ่คือสิว่าลาเตี้ยคักเนาะมึงส่ง
โอ้ยแค่เท่าหรอเรื่องเมือง
เช็คนะ
จะไปหยังงามของประเทศอยู่
เช็คแค่อีกรอบนึงมันจะกลับประเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออย่าไปกลัวมันเด้อน่ะ
ฝรั่งยังมา
อาบน้ำไปอาบน้ำไป
บ่สั่งเลยกูไปนี่
เจ้าก็เสียวเลย
จบอยู่หลังห้านเหมือน
เป็นล้าน
แฟดหน่อยขอแฟดหน่อย
ตัวให้แฟตตัว
มีความสุขแห้งวันที่หนึ่ง
กักเนาะเจ้าเนาะมันใหญ่ก็ใส่เนาะ
แต่เมียนมา
ใช่
นี้เราจะรวยไปด้วยกันนะ
ฟังแน่
พรุ่งนี้เราจะรวยไปด้วยกัน
อยากฟังแม่ไอ้ฮาแดกดังไหมอยากฟังแม่ฮาแดกดังไหม
เออตั้งบาทเอง
โอ้ยอย่าไปเห็นลูกสาวเฮี้ยงหลายโอ้ย
เดี๋ยวมันประกอบยากได้เหรอ
เออแม่งหน่อยอยู่
เขาประกาศเขา16 17 18 ปีโพโวขึ้นไป52 ปีโพ
<laughs> เซ็นเซ็นเซ็น
โอ้ไปปั๊มแป๊บปิยพร
25 25เบาดี
25กระเทาแล้วเพราะอยู่บ้านแล้ว
โอ้ยเจ้าของอยู่บ้านเจ้าก็จะเห็นมี
เอ้า
แซ่บเหรอ
อันนี้เดี๋ยวไปนี่ อันอีลาเขา
52 ปีปั๊มแป๊บ
พ่อลุงพ่อลุงไปพ่อลุงไปดูเลยเอาเงินเสียวันนี้เอา
ขอโทษค่ะเป็นหยังค่ะเป็นขอโทษหลายๆ
เดือนก่อนท่านบ้า
มีความสุขเอ้ยค่ะ
ไอ้หล่ะเซ็น
แน่นอนเลย
ของเอามันมา เดี๋ยวเราถ่ายบ้านน้องฟ้าใสก่อนนะคะจะแยกพ่อแม่ฟังเกีย
บ่อยากก็ต้องฮักหลายฮักหน่อยๆแต่ฮักโดนๆก็พอ
เขากำลังแบ่งฝักแบ่งสีอยู่ มาแบบไหนวะใส่สองสีมาเลยวะ โอ้สลาดนี้ลุงไม่หน่อย
สลาด
เล่นหนักกันแท้
แต่งหนังอยู่ในวงมวย
เสียแล้วเสียแล้ว
ดาวนั่งอยู่ในวงมวย
ไม่หน่อยไม่หน่อยอวยมันให้
มีความสุข
มือนึงที่ได้จัดกีฬาสีว่ะเนาะ คืออยู่เด้ล่ะ
ฟังคุณแม่วันอยู่ฟังคุณเด้อแม่วันเด้อ
นะ
เดี๋ยวอยู่ฟังคุณ
ปิดวงจัดกีฬาสีว่ะ เมียเมีย
แล่นกระสอบเสียแล่นกระสอบ กระสอบปุ๋ยนี่นะ ปุ๋ยหน่อยบางสันมันสิพ่อแม่วันเด้อ
ระวังคน